ไอ้ตามัน เยี่ยมมาก
อร่อย เยี่ยมมาก อร่อยมากค่ะ ผลลัพธ์ของขนมจีนเราเป็นยังไงคะ เส้นสวยน่ารับประทานมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องรองตุ๊กครูอ๋อย family นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยค่ะเป็นขนมจีนนะคะของคุณแม่ประใสนะคะ
อ๋อ คุณแม่
นี่เราก็เป็นขนมจีนที่แบบอุ้ยเส้นสวยมากทุกคนแบบเส้นกลมแล้วก็เรียวยาวแล้วก็แบบเออมันน่าทานน่ะดูน่าทานมากเลยนะคะน่าทานมากเลยวิธีทำก็ไม่ยากนะคะกันอันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะแช่เส้นขนมจีนนี้นะคะ ไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนี่เราทานวันนี้นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เรามาดูว่าห่อหนึ่งจะได้เยอะขนาดไหนโอ้โหได้เยอะมากเลยนะ เราสามารถแบ่งทำได้นะคะ
โอ้ยทำไมมันเป็นสีเหลือง
นี่มันเป็นเส้นแบบนี้ทุกคน
ทำไมมันเป็นสีเหลือง
โอ้สวยมากเลย สีส้ม <laughs> ส้มอ่อนๆนะคะ นี่เราก็จะแช่น้ำไว้ประมาณ
แม่
สามถึงห้านาทีหลังจากนั้นเราก็จะต้มน้ำเดือดๆไปนะคะ
แม่แม่
เราก็จะเอาลงไปลวกในน้ำ
แม่
น้ำต้มเดือดนะคะ ประมาณนะคะ น้ำเดือดประมาณ สามถึงห้า นาทีเหมือนกันนะ นี่นะคะทุกคนนี่พอเราแช่เสร็จแล้วนะคะ เส้นก็จะได้นะคะ ประมาณนี้อุ้ยได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะมากเลยนี่เห็นไหมคะ เส้นมันก็จะเป็นอ่อนๆ มันก็เหมือนเส้นอ่าเส้นหมี่เนาะนี่โอ้โหเส้นแบบกลมแบบใสมากเลยน่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไป ลวกกับน้ำเดือดๆนะคะ ไปต้มกับน้ำเดือดๆ สามถึงห้า นาทีเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนน้ำกำลังเดือดได้ที่เลย ต่อไปเป็นขั้นตอนการนำขนมจีนลง ต้มนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะถาม สามถึงห้า นาทีนะคะ อ่ามีหลายสีมากๆเลย ก็จะมีสีส้มนะคะ สีส้มนะคะ สีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้ อุ้ยทุกคนดูเส้นสิ ดูเส้นนะคะ แล้วก็จะมีสีขาว สีขาว อันนี้สีนะคะ เราได้จากสีจาก ธรรมชาตินะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แป้งมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีจากสมุนไพรนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ นอกจากสีขาวก็จะมีสีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว สวยมาก สีสวยมากเลย สีธรรมชาติมากเลย น่าทานมากเลยทุกคนอ่าติดต่อผ่านนี้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ นะคะ หรือว่า add ไลน์ไปได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ นะคะ Facebook ก็คืออิ๋วนะคะ อิ๋วกับเปานะคะ นี่สามารถ add ไลน์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยหรือว่า นะคะ เราจะใช้ ไอ ดี ไลน์ก็ได้หรือโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี ผลลัพธ์ของขนมจีนเราเป็นยังไงคะ เส้นสวยน่ารับประทานมากๆนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หลังจากที่เราลวกเส้นแล้วเนาะ เราก็จะมาตำเป็นส้มตำนะคะ เมื่อนี้ก็สิตำตำไส้บอก อร่อยมาก นี่นะคะ อาหารเย็นของเรา อ่า ใครสนใจสั่งซื้อได้ นะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ นะคะ หรือว่า add ไลน์ไปได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ นะคะ Facebook นะคะ ติดตาม Facebook ได้นะคะ อิ๋วกะเปานะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นขนมจีน ติดต่อได้เลยนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะแล้วก็ โอ้โห ลดแลกแจกแถมมากๆนะคะ นี่ลูกสาวชอบมาก อืม อร่อยไหมคะ
เอาตามันจ้ะ เยี่ยมมาก
อร่อย เยี่ยมมาก อร่อยมากค่ะ อืม ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ สีอะไรก็อร่อยนะคะ
สีอะไรก็อร่อยค่ะ สีส้ม สีเหลืองก็อร่อยนะคะ
แค่เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปต้ม
ค่ะ